หลังเวทีเป็นที่เรียบร้อย
สวัสดีครับพี่น้องครับสดๆครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาใหญ่
ครับเพื่อจะได้นำเรียนวัตถุประสงค์ในงานสำหรับค่ำคืนนี้
นะครับ
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกก็รีบเร่งเร็วไว
อยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับตัดสินใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในจับจองมองหาที่นั่งกันครับในอันดับต่อจากนี้เราก็จะได้นำเรียน
หลังจาก check sound เสร็จครับ พี่น้องก็มาขอถ่ายรูปน้ำอุ๋งอิ๋ง
กับท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่านพิธีกรในพิธีการครับเพื่อจะได้นำเรียนครับแขกที่มาในงานสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านข่อบคุณทุกๆกำลัง้ใจครับในอันดับต่อจากนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องผู้เกียรติครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจกับท่านพิธีกรในพิธีการครับ
เผลอแป๊บเดียวครับพี่น้องครับนี โอ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลวงปู่ธรรมัโคตรหลวงปู่ธัญราชพระธาตุเก่าแก่
สวัสดีคร บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สง่าแท้สาวงาม เรื่องนามพระธาตุนาใหญ่ บุญบั้งไฟประเพณี สามัคคีชาวประชา ตระการตาแหล่งท่องเที่ยว ใจหนึ่งเดียวทั้งตำบล นี่คือคำขวัญของพี่น้องชาวตำบลนาใหญ่ของเรานะครับ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หลวงปู่ธรรมโคตรหลวงปู่ธัญราชนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวตำบลนาใหญ่ พี่น้องชาวอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ให้ความเคารพนับถือ สวัสดีครับนะครับ พี่น้องชาวตำบลนาใหญ่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่ลานบันเทิงลานตลาดแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นลานตลาดที่ มาตรฐานของพี่น้องชาวตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ มีโอกาสดีที่ได้นำหมอลำนะครับ ชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันในรายการการกุศลนะครับสำหรับหมอลำในค่ำคืนนี้ เป็นหมอลำนะครับการกุศลนะครับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนก็มีหลายท่านด้วยกันนะครับ ที่จะเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลนาใหญ่นะครับท่านนายกจู
วังหัวค่ำอุ๋งอิ๋งว่า สิมีคนเขามาเบิ่งเขาบ่เนี่ยพ่อท่านป้าตอนนี้ครับ
ภูมิพัฒน์วิชัยนะครับ แล้วก็ส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ
มาหลายแล้วครับ
แล้วก็ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน และโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวตำบลนาใหญ่นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ เวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ท่านให้เกียรติมาเปิด หมอลำนะครับ ในค่ำคืนนี้อย่างเป็นทางการนะครับ
เป็นไหน
ขออนุญาตขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายอำเภอสุวรรณภูมิครับขึ้นบนเวทีนะครับ
อันยะแล้ว
แล้วก็ท่านคุณนายนะครับภัทรวดีสมทรัพย์นะครับ ท่านภริยาท่านสสกิตติสมทรัพย์ครับ ขึ้นบนเวทีนะครับ แล้วก็ เก๋ใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ ผู้ที่ว่าจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ที่จ้างหมอลำให้เราชมในวันนี้นะครับ เก๋แดงอรดีนะครับ เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต แต่ก่อนเป็นเจ๊แดงอรดีนะครับ ตอนนี้เป็นเก๋แดงเพชรบ้านแพงครับ เชิญขึ้นบนเวทีครับ แล้วก็คุณนายนะครับภัทรพรวิชัย ผู้จัดการรถแห่วิชัยศิลป์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขึ้นบนเวทีนะครับแห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกโจภูมิพัฒน์วิชัย ท่านรองนายกเหลาทองพาโท ท่านรองนายกบุญหอมเศรษฐวงศ์ท่านเลขานุการท่านนายกนะครับท่านทนายมีชัยบิ๊กเด้มีชัยยางสามัญนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ในส่วนของสภานะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานสภาจรุณลาล้องคำแล้วก็ท่านรองประธานสภาสมาชิกทุกท่านนะครับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ทางฝ่ายปกครองนะครับ ขอเรียนเชิญท่านกำนันวีระอาทาโสนะครับ ท่านกำนันตำบลนาใหญ่ แล้วก็ทางท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับ ขึ้นบนเวทีนะครับ ซึ่งรายการกุศลในครั้งนี้นะครับสำหรับรายละเอียดวัตถุประสงค์นั้นจะให้ทางนายกท่านนายกโจภูมิพัฒน์วิชัยนะครับ วันนี้นะครับผู้ให้การสนับสนุนก็คือท่านนายกโจนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีบอสโจนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายอำเภอสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ท่านภริยานะครับของท่านสสกิติสมทรัพย์นะครับ แล้วก็ทีมงานท่านผู้เกียรติที่เคารพนะครับ ก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับชมพูนุชศรีมีเทียนนะครับ ท่านผู้อำนวยการทุกแห่งนะครับ ในโรงเรียนทุกแห่งนะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลนาใหญ่ของเรานะครับ เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตครับทางนี้เลยครับ เจ๊แดงเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็สมาชิกนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาใหญ่ทุกท่านครับเชิญครับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับ หลักเลยทีเดียวนะครับ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วที่จะขาดไม่ได้นะครับก็คืออดีตคณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ แห่งใหม่ที่ท่านนายกโจภูมิพัฒน์วิชัยนะครับ มีความตั้งใจที่จะสร้างให้ลูกหลานนะครับ พัฒนาคุณภาพของลูกหลานของเรา โดยมีนะครับเจ๊แดงนะครับคุณ
พี่น้องกำลังเข้ามาครับคุณ
เจ๊แดงนะครับเพชรบ้านแพง ท่านสจเจษฎาแสนบุญมีนะครับ วันนี้ท่านสจ.เจษฎาแสนบุญมีนะครับสจ.ขวัญใจพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสุวรรณภูมินะครับ มาพร้อมนะครับ ก่อนที่จะให้ทางท่านนายอำเภอนะครับ เปิดงานนี้อย่างเป็นทางการ แล้วก็ท่านคุณนายนะครับ
ส่วนทางนี้พี่น้องกำลังมา
สมทรัพย์นะครับ ท่านภริยาท่านสสกิติสมทรัพย์ ผมขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญทางท่านนายกโจภูมิพัฒน์วิชัยนะครับ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในงานนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้รับทราบ ขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับ เสียงปรบมือให้กับท่านนายกโจด้วยนะครับ เชิญครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสักการะนะครับ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หลวงปู่ธัญลาภ พระธาตุนาใหญ่ หลวงปู่ธรรมโคตรประจำวัดธาตุนาใหญ่นะครับ เรียนท่านนายอำเภอสุวรรณภูมิ ท่านภัทรวดีสมทรัพย์นะครับ ตัวแทนผู้แทนท่านสสกิติสมทรัพย์นะครับ ท่านวีระสาโสกำนันตำบลนาใหญ่ ท่านสารวัตรกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้ง 15 หมู่บ้าน ท่านจรุนลาลงคำประธานสภา ท่านมงคลศรีประสานรองประธานสภา ท่านสมาชิกสภา ผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับ FC นะครับ แฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เคารพทุกท่านครับผม ครับขออนุญาตบอกภาษาบ้านเฮานะครับวันนี้ก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานนะครับก็คือหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ จะนำเงินไปซื้อที่ดินนะครับ เพื่อที่จะก่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตาแหลว ซึ่งบ้านตาแหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของตำบลนาใหญ่นะครับ มีอยู่4หมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือนอยู่500นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เข้าไปเรียนในเมืองนะครับ ก็เลยเห็นความสำคัญว่าอยากหาที่ดินจักแปลงนะครับ เพื่อที่ซื้อเพื่อจะสร้างศูนย์เด็กเล็กนะครับ หลายท่านว่าเป็นอย่างคือบ่เงินหลวงซื้อคือบ่เงินทางราชการซื้อซึ่งราคาประเมินนะครับที่ดินบ้านเฮาจะราคาที่ดินก็เป็นจริงราคาสูงพี่น้องแต่ว่าเงินราชการประเมินราคาจากที่ดินสำนักงานที่ดินนะครับ จะราคาต่ำจึงบ่สามารถนำเงินหลวงมาซื้อได้ และสถานที่ของทางราชการหรือที่หลวงนั้นในหมู่บ้านตาแหลวบ่มีเลยครับพี่น้องครับมีแต่ที่พี่น้องเฮามีแต่ที่เอกชนทั่วไป ดังนั้นก็เลยมองเห็นความสำคัญตัวนี้ ซึ่ง FC สาวน้อยเพชรแพงก็รอคอยมา2 ปีเต็มนะครับพยายามประสานกับบอสโจพยายามประสานกับทีมงานของสาวน้อยบ่ว่างจ้าเถื่อพี่น้องรออยู่2 ปีบังเอิญว่าได้มื้อนี้ว่างอยู่มื้อเดียวนะครับ ขอขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรแพงตบมือเพิ่นจักหน่อยนะครับ เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับนางเอกน้อยนะครับ โดยเฉพาะเจแดงเรามักหลายมักบ่มักเราจ้าง3งานพร้อมกันพี่น้องครับมื้อนี้อยู่สถานที่แห่งนี้วันที่15พฤษภาคมอยู่ชัยภูมิและวันที่9เมษายนปี 69 นะครับ อยู่ชัยภูมิอีก ลาวว่าจ้างไว้สามงานกับพี่น้องเพิ่นทางชัยภูมินะครับ สวดๆ ให้เจ๊แดงจักหน่อยอยู่ไสบุ เงินลาว 30,000 เป็นผู้มัดจำนะครับ บ่แม่นเงินนายก <laughs> พอดีลาวเป็นเสี่ยวกับนายกครับ ลาวว่ามื้อนี้ได้เท่าใดบ่ว่า บ่ตาจ่ายค่าหมอลำแล้ว ยกให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตาแหลวสี่หมู่บ้านทุกบาททุกสตางค์ครับผม การเฮ็ดงานครั้งนี้ทำงานฟรีทุกคน บ่มีค่าแฮงครับ นะครับ สำหรับทีมงานที่จัดงานขึ้นมามื้อนี้ ขอบคุณท่านกำนันวิระ ทาโสนะครับ ท่านสารวัตรกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านสมาชิก อบต. ท่านประธานสภาทุกท่าน
โอเคครับ คลิปนี้
ของตำบลนาใหญ่ และกำนันผู้ใหญ่บ้าน
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ทั้งอำเภอสุวรรณภูมินะครับ